อบระบบ Fortuner ที อาร์ ดี กันครับ เบาๆเบาๆค่อยๆขึ้นเลยเบาๆค่อยๆขึ้น อันนี้เป็น full time ป่ะ เป็น full time นะครับ อ้าวขึ้นได้เฉย ไหวไหม ล้อหน้าฟรีแล้วครับ อันนี้ full time หรือ four high four high เอาลงไป test ใหม่ four low four low ถอยลงไปก่อนตรงเลย เบาๆ อันนี้เป็น four low ครับ อ่า เดินขึ้นมาแล้ว เดินขึ้นมาแล้ว เดินเบาๆเบาๆไม่ต้องเด็ด เบาๆเบาๆ ให้ได้ ขึ้นไหมขึ้น โอ้โห สบาย <laughs> สบายสบาย อ่ะเดี๋ยวเราจะลองกันเล่นอีกรอบนึงครับ อันนี้จะเอาแนวที่ชันขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าใต้ท้องยังเหลือพื้นที่อยู่ ครับ สี่ full time อ๋อ ลองสี่ full time ก่อน อ่ะเอียงเอียงอีกเอียงอีกเอียงอีก โอเค ล้อตรงล้อตรง ไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้วล้อฟรีแล้ว ต้องเอียงอีกเดี๋ยวอ่าต้องแนวนั้นแหละ Full time นี่ครับล้อล่างก็สวยแล้ว ไม่ไหว อ่าค่อยๆตั้งลำใหม่ อ่าหรือปรับเลยก็ได้ ปรับโหมดเลยก็ได้ โอ้โหได้สบายสบายครับ อันนี้โหมดอะไรครับ โอ้ four high ก็ขึ้นได้แล้ว คือ มันไม่ติดนะครับ